เมื่อโลกไร้ซึ่งกฎหมายและสิทธิมนุษยชนเหล่าผู้คนทั้งหลายบนโลกใบนี้ก็ไม่สนใจใครอีกเลยนอกจากชีวิตและการอยู่รอดของตัวเองเท่านั้น ที่นอนหายของโดนลูทหมดเลยแม้แต่หนังก็ไม่เหลืออาหารก็หมดเกลี้ยง ไม่เหลืออะไรเลยเอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยมาอยู่กับเกม cyofall ฉบับกูแค้นเหลือเกิน ผมอยากจะบอกว่าผมตายตอนที่ผมเนี่ยออฟไลน์ออกไปน่าจะใช่ช่วงนั้นแหละคือบ้านผมอะไม่พังนะเนี่ยมีพังตรงช่วงเนี้ยไอ้โจรเนี่ยไอ้โจรโจรที่แสนชั่วร้ายเนี่ยมันน่าจะเจาะบ้านผมมาทางนี้เสร็จแล้วมันก็ฆ่าผมตายเสร็จแล้วมันก็ทำที่นอนผมพังเว้ยผมเลยไปเกิดที่อื่นผมสันนิษฐานนะว่าไอ้โจรผู้ชั่วร้ายเนี่ยมันน่าจะเป็นคนดูในช่องผมนี่แหละมันไม่น่าใช่คนอื่นละโอเคไม่เป็นไรผมไม่หัวร้อน เพราะว่าผมเป็นคนเลือกเล่นเซิร์ฟ พี วี พี เองเว้ยผมยอมรับในการตัดสินใจของตัวเองแม้ว่าผมจะโดนฆ่าตายและโดน loot ของไปจนเกลี้ยงในคลิปที่แล้วที่ผมกล่าวว่าจะมาทำภารกิจผมขอบอกเลยว่าผมเปลี่ยนแผนวันนี้ผมจะมา craft ของเพื่อซ่อมบ้านและก็ craft อาวุธแล้วกูจะไปปล้นบ้านคนอื่นผมจะปล้นบ้านทุกคนผมใช้ชีวิตแบบคนดีแล้วมันไม่รอดคืออันนี้ผมประมาทเองผมยอมรับเลยผมชะล่าใจเว้ยคือช่วงนี้คนดูในช่องผมมันก็ไม่ค่อยได้เยอะอะไรใช่ไหมมันก็แค่ประมาณแบบเกือบหมื่นอะไรประมาณเนี้ยผมก็เลยเล่นไปแล้วก็เปิดแมปไปอย่างไม่ระวังตัวเลยพลาดเองไม่เหลืออะไรจริงๆมันเอาไปหมดเลย
Two thousand years later.
โอเคตอนนี้ผมไปฟาร์มของมาระดับหนึ่งแล้วเว้ยสิ่งที่ผมจะสร้างคือกำแพงแบบหินนะซึ่งผมรู้แล้วว่ากำแพงแบบหินเนี่ยเอาไม่อยู่เว้ยอาจจะต้องสร้างกำแพงแบบหินสองชั้นหรือไม่ก็เป็นกำแพงที่ดีกว่านี้ไปเลยสภาพผมตอนนี้ย่ำแย่มาก
Okay.
ทั้งน้ำทั้งอาหารทั้งเลือดบอกเลยว่าแย่โคตรๆโดนปล้นครั้งเดียวชีวิตกูแทบจะจบสิ้นเลยเหรอเนี่ยทำไม่ได้อีกไม่มีไขมันสัตว์โอ้ใช้กองไฟธรรมดาแล้วกัน โอ้โห แม้แต่เชื้อเพลิงมึงก็เอาไม่เหลืออะไรจริงๆอะเดี๋ยวนะผมจะทำที่ฮิวเลือดให้ตัวเองก่อน เนี่ยอันนี้สามารถแก้อาเจียนแล้วก็ฮิวเลือดให้ตัวเองได้กูต้องปล้นบ้านใครสักคนเพื่อระบายความแค้นแล้วแหละเนี่ยอันนี้ฮิว สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระหว่างนี้โอ้ยผมจะหิวตายก่อนหรือเปล่าวะเอากล้วยก่อนแล้วกัน โอ้ โอ้ยเมื่อไหร่จะเจาะเสร็จเนี่ยกินสับปะรดก่อนแล้วกันเดี๋ยวหิวตาย สับปะรดเพิ่มแค่นี้เนี่ยนะสิ่งที่ผมต้องการจะทำเป็นอย่างต่อไปอย่างเร่งด่วนคือการไปฟาร์มเหล็กนะแล้วก็จะเป็นการขยายพื้นที่เพราะว่าพื้นที่ของผมตอนนี้เนี่ยมันสุดแล้วไงมันจะไม่สามารถล้อมสองชั้นได้ ตัวเนี้ยล่าง่ายอยู่เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันหนีอย่างเดียวเหมือนกับไก่นี่ไง ขอให้ได้ไขมันเถอะ อ่าได้ไขมันสัตว์มานะแต่ว่าแค่หนึ่งเอง ส่วนไก่ไก่ให้ไข่มานะสิ่งที่ผมจะทำต่อมาคือแร่เหล็กแร่เหล็กห้าสิบแล้วก็ใส่เชื้อเพลิงไปจะไปทำการปล้นบ้านคนอื่นกันดีกว่าผมจะทำเหมือนกับที่โจรทำกับผมไม่ได้เพราะว่าที่ดินตรงเนี้ยมีเจ้าของเอ๊ะหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเจาะได้หมดวะแต่ว่าชะแลงเนี่ยคือใช้กับบ้านของเราเท่านั้น นี่ไงมันเขียนอยู่เนี่ยประมาณว่าชะแลงเนี่ยมันจะใช้รื้อสิ่งก่อสร้างของเราได้อย่างรวดเร็วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของคนอื่นไม่ได้เราจะใช้ไม่ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอาวุธอย่างอื่น เนี่ยอย่างเงี้ยทำได้แต่ว่าอาวุธผมเนี่ยไม่น่าจะพอเจาะบ้านเขาดิแม่งเอ้ยจะทำชั่วทำไมมันยากขนาดนี้วะมีแต่น้ำให้กูเหรอเนี่ย นี่ก็ไม่มีอะไรเลยบ้านในคนนี้แม่งสร้างรั้วสามชั้นอะผมว่าถ้าเกิดว่าผมอยากจะอยู่รอดนะสามชั้นอะจริงๆเดี๋ยวเราวิ่งไปดูร้าน trade ดิไปดูว่าผมสามารถ trade อะไรได้บ้างที่ trade นี้มันคือของเขาเหรออ๋อ ไอคนนี้ขายปืนร้อยเพนนีถ้าชี้อ่ะมันจะบอกอยู่นะแต่ละหลังที่ trade เนี่ยเขาต้องการขายอะไรแล้วก็ตอนนี้มี World Event อยู่อยู่ข้างหน้าไปไปดูหน่อยซิว่า World Event เนี่ยมันหน้าตาเป็นอะไรยังไง ไหนๆก็ปล้นบ้านใครไม่ได้แล้วมีอุกกาบาตตกลงมาในพื้นที่นี้จะมีแร่พิเศษแบบหายากเว้ยโหแล้วตัวบ้าอะไรเนี่ยแล้วไหนวะอุกกาบาต ฮัลโหล ไอ้โดนติดโอ้ยเกือบตาย ไปค่อยไปผมหาไม่เจอโอ้โหมีบ้านคนแถวนี้ด้วย อ๋อเจอแล้ว ฮ่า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 บ้านไอคนนี้แม่งมีโซลาร์เซลล์ด้วย แล้วจะทันไหมเนี่ยบอสไปโผล่ตรงนู้นอันที่สอง แร่อะไรอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเสียเวลาเดี๋ยวค่อยไปอ่านว่าได้อะไรรู้สึกว่าจะได้ทองด้วยนะเนี่ยเป็นแร่เหล็กและก็แร่ทองแดงแบบเข้มข้นเจองู มาสู้กูก่อนมางู หนึ่งสองหมูป่ามาอีกโอ้โหเดี๋ยวนะกินกินเพิ่มเลือดโอเคเพิ่มเลือดละหนึ่งสองตายกูตายกูตายกูตายของล่วง ไม่น่าไปประมาทหมูป่าเลยคือผมว่าชุดป้องกันไม่ค่อยดีด้วยไง โอเคเอาของคืนมาได้ละถ้าเกิดว่าผมเดินไปขวามือเรื่อยๆเนี่ยจะเจอจุดวาร์ปนะผมขอไม่เปิด map ให้ทุกคนดูแล้วกันเดี๋ยวผมดูเองแล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าข้างหน้าเนี่ยมีอะไรสำหรับใน map เนาะเป็นพื้นที่ที่ผมยังไม่เคยมา จ่ายเลือดห้าสิบแปด อ่าเรียบร้อยจ่ายเลือดเกือบหมดตัวเฮ้ยของนี้ผมจำได้ว่าผมเคยเก็บไปแล้วนะ มันมีมาทุกรอบเลยเหรอเนี่ยอุ้ยสุดยอดเล่นเกมนี้แม่งเหนื่อยวะ โอเคสำหรับสิ่งที่ผมจะทำต่อมาคือการปรับพื้นที่บ้านนะซึ่งผมเนี่ยต้องการให้บ้านผมเนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะดังนั้นผมจะทำการ ทำกำแพงสองชั้นตรงนี้ต้องเว้นไว้นะเป็นประตูสองชั้นนั่นเองแล้วก็ลากมาประมาณนี้ ลากได้อยู่อันนี้แค่วางแบบโครงสร้างไว้ก่อนแต่ว่าของที่จะใช้เติมเนี่ยมันจะพอหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะเอาหมดแล้วเหรอ อะยังยังยังได้อยู่ อะวางผิดแม่งเอ้ย ปั๊บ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 สองชั้นแล้วไม่รู้ว่าจะปลอดภัยหรือเปล่านะ ตรงนี้ผมไม่เอาอ่ะ โอเคสวยแล้วก็มาใส่กล่องเครื่องมือต้องถือกล่องเครื่องมือนะถ้าเกิดว่าจะเติมสิ่งปลูกสร้างเงี้ยเผลอๆผมว่าสองชั้นนี้เอาไม่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย อาจจะต้องทำการขยายโฉนดที่ดินให้พื้นที่กว้างขึ้นแล้วผมก็ไปสร้างกำแพงรอบนอกอีกหนึ่งชั้นแต่ว่าอีกชั้นหนึ่งอาจจะเอาเป็นเหล็กก็ประตูเนี่ยผมอาจจะต้องเปลี่ยน เพราะว่าเป็นประตูไม้ไม่ถึงแน่นอนอ่ะประตูน่าจะใส่สองชั้นของหมดแล้วทุกคนเดี๋ยวผมขอออกไปฟาร์มหน่อยแล้วกัน เมื่อโลกไร้ซึ่งกฎหมายและสิทธิมนุษยชนเหล่าผู้คนทั้งหลายบนโลกใบนี้ก็ไม่สนใจใครอีกเลยนอกจากชีวิตและการอยู่รอดของตัวเองเท่านั้นดังนั้นที่โลกของเราทุกวันนี้เนี่ยทำให้คนเป็นคนมันเกิดจากกฎหมายที่เท่าเทียมไม่เลือกปฏิบัติและสิทธิมนุษยชนต่างหากเรา ไม่ใช่เพราะศาสนาหรือว่าการแซงเป็นคนดีต่อหน้าคนอื่นแต่ในใจลึกๆไม่รู้ว่าจะดำมืดขนาดไหนในการจะอัปเกรด land claim เนี่ยจะต้องใช้เหล็กบริสุทธิ์ยี่สิบห้าก้อนโคตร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 เยอะเลยอะทุกคนแต่จะทำไงได้อะโลกนี้มันไม่มีกฎหมายแล้วอะจะต้องดูแลตัวเองซะแล้วสิยี่สิบห้าก้อนกูไม่น่าจะพอนะเนี่ยใส่นี้เข้าไปอ่าผมมีทรายอยู่เว้ยน่าจะพออยู่นะถ้างั้นเคเอาแบบแม็กไปเลยห้าสิบเรียบร้อยพอเว้ยกว่าจะรู้ตัวก็สายเกินไปในวันที่โลกนี้ไม่เหลือกฎหมายแล้วผมจึงเห็นความสำคัญของกฎหมาย <laughs> ไม่ ก่อนหน้านี้ผมไปทำอะไรทำไมผมถึงไม่รู้ว่ากฎหมายมันสำคัญกับชีวิตคนก่อนหน้านี้กูยังเป็นเด็กอยู่กูยังดูการ์ตูนอยู่เลย กูเลยไม่รู้ว่ากฎหมายสำคัญปล่อยให้เขาออกมาทำรัฐประหารในการจะทำประตูเหล็กเนี่ยใช้ซีเมนต์กับเหล็กธรรมดาผมว่าโอเคอยู่นะเดี๋ยวมาดูซิว่าซีเมนต์ทำยังไงในการจะทำซีเมนต์ใช้ดินเหนียวทรายหินโอ้โหสบายมากโอเคเดี๋ยวผมขอตัวออกไปฟาร์มทรายก่อนซึ่งทรายเนี่ยหาง่ายที่สุดเลยคือชายทะเลเจ้าปูแกจงตายซะเถอะเพราะว่าแกไม่มีกฎหมายหรือว่าพรบคุ้มครองสัตว์ฉันเลยสามารถฆ่าแกเพื่อเป็นอาหารได้ยังไงล่ะจริงๆผมเป็นคนรักหมารักแมวนะผมบอกไว้ก่อนรักมากกว่าคนด้วยซ้ำ <laughs> เห็นไหมพอเราไม่มีกฎหมายคุ้มครองเนี่ยคนเรามันก็จะโดนกระทำไม่ต่างจากสัตว์หรอก ดังนั้นเนี่ยกฎหมายอ่ะสำคัญมากเลยนะนี่ไงตายซะเถอะไอ้เจ้าหมูป่าแกจงเป็นอาหารให้ฉันไอ้เจ้างูด้วยแกก็ต้องตายไอ้เจ้าปูแกคิดว่าแกจะรอดเหรอสัตว์อย่างแกที่ไม่มีกฎหมายคุ้มครองเนี่ยมันก็เป็นได้แค่อาหารโอเคตอนนี้ผมได้ของมาเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาทำซีเมนต์กันดีกว่าในการจะทำซีเมนต์นั้น ใส่ดินเหนียวเข้าไป ใส่ทรายเข้าไป ใส่หินเข้าไป อันนี้โลกจริงก็ทำแบบนี้หรือเปล่าวะ ผมไม่รู้นะเนี่ย แต่ว่าตอนนี้ผมได้ซีเมนต์มาแล้ว แล้วก็ผมต้องการเอ้า โอ้อุตส่าห์ไปตั้งนาน เชื้อเพลิงดันหมดซะงั้น โอเคทุกคนตอนนี้เนี่ยผมสามารถอัปเกรดโฉนดที่ดินเป็นเลเวลสามได้แล้วนะ จัดไปเลย อ่า ดูซิว่าพื้นที่ได้พื้นที่เพิ่มมาหนึ่งช่อง คือพื้นที่ใหญ่สุดอะมันจะอยู่ตรงโซนสีขาว อันนั้นอะผมจะต้องขยายไปเรื่อยๆ แต่ว่าพื้นที่ที่ผมได้มาหนึ่งช่องคือสีเขียว ซึ่งมันจะทำให้ผมสามารถสร้างกำแพงรอบนอกได้แล้ว ส่วนอิฐทำไงวะเนี่ย ดูซิ ในการจะทำอิฐเอ้ย จริงอ่ะ อิฐทำง่ายกว่านะ อ๋อไม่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 อิฐอะทำง่าย แต่ว่ามันจะมีทองแดงและก็ซีเมนต์ที่ต้องใช้ไง ส่วนอันเนี้ยมันจะใช้แค่หินและก็ดินเหนียวซึ่งง่ายกว่าสำหรับกำแพงหิน โอเคเดี๋ยวผมว่าผมทำกำแพงอิฐดีกว่า แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ทำในคลิปนี้นะ เดี๋ยวผมอะจะซ่อมประตูก่อน ไม่ใช่ซ่อม ผมอะจะเปลี่ยนประตู เอาเป็นประตูเหล็กธรรมดาก่อนละกัน เพราะว่ามันใช้ซีเมนต์แล้วก็เหล็กธรรมดา ประเด็นคือผมน่ะจะมาขุดเอาทองแดงเฉยๆ ผมไม่ได้อยากจะมาสู้ World Event เว้ย ไม่สามารถฮิวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าผมอยู่ในโซนนี้นะ แล้วก็มันจะทำ damage ไปเรื่อยๆ เลือดผมลดตลอดเลย สู้แม่งเลย ลอง loot ดูซิว่าจะได้อะไร อะ ได้ slime น้ำตาลแล้วก็ไม้แค่นี้นะ โอเคทุกคนสำหรับการสร้างประตูเหล็กสองชั้นของผมเนี่ย น่าจะจบเรียบร้อยแล้วนะ ไม่จบนะ เหลือนิดนึง เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับผม เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม